สวัสดีตอนค่ำทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนผ่านทางบทสวดพิธีขับไล่ผี ที่จริงพ่อคัดมาแค่ตอนหนึ่งของพิธีขับไล่ผีเป็น บทภาวนาตอนสุดท้ายของพิธีขับไล่ผี แล้วก็บทสวดนี้พ่อเฉียวจื้อหวันช่างหาว今天我们要学的是驱魔礼，然后今天神父只有把最后结束的经文来分享而已，因为整个礼仪有一点长，所以我就把最后这一段经文来分享。พ่อเอามาแค่บทสุดท้าย บท ตอนจบบทภาวนาของพระสงฆ์ตอนจบเนี่ย เอามาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านด้วยกันแค่นั้นเองนะครับ วันก่อน มีสัตบุรุษท่านหนึ่งได้ พิมพ์ข้อความให้กับพ่อบอกว่าถามพ่อว่ามีบทประมาณนี้ไหมบทประมาณว่าไล่จิตชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็เลยลองหาดูแล้วก็ในแอปพลิเคชันที่พ่อเคยแนะนำว่าให้โหลดติดเครื่องเอาไว้เนี่ยที่เป็นบททำวัดหรือบทมิสซาหรือว่าบทสวดประจำวันบทสวดต่างๆพระคัมภีร์ภาษาจีนนะอยู่ในแอปนี้หมดเลยอันนี้พ่อก็ไปลองเปิดดูเอาก็มีพิธีขับไล่ผีด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะครับสวัสดีสองท่านนะครับโอเค有一位旧友他跟我说就是他问我他最近有一点病，所以他觉得不是身体的病，不是健康的病，但是是心理的病，所以他想我帮他找这种祷文，所以我找到了这个祷文分享给他。OK，好，那ตอนนี้พอเรามาเริ่มด้วยการสวดด้วยกันนะครับเราสวดบทข้าแต่พระบิดาด้วยกันก่อนที่จะเริ่มเรียน我们从祈祷天主经开始。因父及子及圣神之名，阿门。我们的天父，愿你的名受显扬，愿你的国来临，愿你的旨意奉行在人间，如同在天上。求你今天赏给我们日用的食粮，求你宽恕我们的罪过，如同我们宽恕别人一样。不要让我们陷入诱惑，但救我们免于凶恶。阿门。因父及子及圣神之名，阿门。โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านพี่จ้างเมเจหวานช่างหาววันนี้เราจะมาเรียนบทขับไล่ผีพอตัดมาตอนสุดท้ายของบทสวดขับไล่ผีที่พระสงฆ์จะสวดภาวนาปิดท้ายนะครับโอเคเราจะมาลองดูกันว่าในบทนี้เนี่ยเนื้อหาใจความเวลาที่สวดไล่ผีเนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวนะพอเปลี่ยนหน้าแป๊บนึง โอเค ใน อันนี้เป็นรูปภาพพ่อมาจากในอินเทอร์เน็ตน่าจะเป็นคุณพ่อนะ แล้วก็ไป ไล่ผีน่าจะมาจากในภาพยนตร์โอเคเราลองมาดูกันเลยภาษาจีนพูดว่าชื่อหมอหลี่ โอเคชื่อก็คือขับไล่ขับออกเนี่ยหมอก็คือ ผีปีศาจเนี่ยหมอกวยโอเคชื่อหมอก็คือขับไล่ผีหลี่ก็คือมาจากหลี่อีที่แปลว่าพิธีกรรมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในด้วยกัน โอเคใน เริ่มต้นของบทเนี่ยเขาบอกว่าพระเจ้าข้าผู้สร้างมวลมนุษย์และพระผู้ช่วยให้รอดเราพูดถึงพระเจ้าของเราโอเคว่าพระเจ้าของเราเป็นอย่างไรใช่ไหมพระเจ้าของเราคำว่าพระเจ้าข้าลอกเรียก ร้องเรียกพระเจ้าก็ my God ใช่ไหม Oh God ภาษาจีนเราใช้คำว่าเทียนจู่ โอเคเทียนจู่แล้วก็ผู้สร้างมวลมนุษย์ ถ้าภาษาไทยเราเอาคำนามเนี่ยไว้ข้างหน้าเราค่อยๆใส่คำขยายคำนามใช่ไหมครับผู้สร้างสร้างอะไรสร้างมวลมนุษย์แล้วก็ยังเป็นผู้ช่วยให้รอดด้วยแต่ภาษาจีนเนี่ยเอาคำนามเนี่ยไว้ท้ายสุดเลยโอเคเจียวจู่เนี่ยไว้ท้ายสุด เตอะหลังจากเตอะเนี่ยจะเป็นคำนาม หลังจากเตอะจะเป็นคำนามแล้วก็เจ้าจู่ก็คือผู้สร้างเหอแปลว่าและใช่ไหมครับและเจียวจู่เจียวแปลว่าช่วยจู่แปลว่าพระเจ้าใช่ไหมเจียวจู่ก็คือผู้ช่วยพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดแล้วก็อันนี้ก็คือเจ้าเจ้าตัวนี้แปลว่าสร้างเหมือนสร้างโลกใช่ไหมครับเจ้าตัวเนี้ยเจ้าจู่ก็คือพระเจ้าพระผู้สร้างอย่างเงี้ยพระผู้สร้างของใครของ ผู่ชื่อเหรินเล่เหรินเล่แปลว่ามวลมนุษย์เหรินเล่แปลว่ามวลมนุษย์ผู่ชื่อแปลว่าสากล ก็คือมนุษย์ทั่วทั้งสากลจักรวาล มนุษย์ทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับโอเคนี่คือพระเจ้าของเราโอเควิธีการแปลอย่างน้อยเราเรียนภาษาจีนผ่านทางบทสวดเราได้คำศัพท์แล้วก็ได้วิธีการเรียงลำดับคำด้วยใช่ไหมครับโอเคเราลองดูว่าเขาเรียงลำดับคำยังไงโอเคประโยคต่อไปพูดว่า โอเคพระองค์ทรงพระเมตตารับข้ารับใช้ แล้วก็ใส่ชื่อของผู้ที่เราจะสวดภาวนาขับไล่ผีให้กับเขาเนี่ยแล้วก็ผู้นี้ดูการเรียงประโยคภาษาไทยกับภาษาจีนนะครับภาษาจีนเขาบอกว่าพระองค์ทรงพระเมตตาก็เหมือนกันหนีเหรินสือเต๋อ หนีก็คือพระองค์ใช่ไหมครับหนีตัวนี้มีลักษณะแบบนี้แปลว่าพระองค์เหรินสือแปลว่าความเมตตาเหรินสือความเมตตาเหรินสือเต๋อหลังจากเต๋อเนี่ยคำนี้เป็นคำคุณศัพท์แล้วก็จะมีคำว่าเต๋อตัวนี้ มาบอกว่าหลังจากเต๋อเนี่ยจะเป็นมีความเมตตาที่อะไร มีความเมตตาที่อะไรก็จะเป็นกริยาต่อท้ายเนี่ยมีความเมตตากรุณาที่เจียโช เจียโชแปลว่ารับรับเอาเนี่ยรับมา รับเอามาเงี้ยเจียโชเจียโชรับอะไรรับเอามาแล้วเจียโชเหลอคำว่าเหลอในภาษาจีนแปลเป็นไทยว่าคำว่าแล้วเจียโชเหลอรับได้ทรงรับอาศัยความเมตตาของพระองค์เนี่ยได้รับแล้วรับอะไรแล้ว เจียโชเหลอหนี หนีก็คือของหนีตัวนี้แปลว่าของพระองค์ใช่ไหมอะไรของพระองค์สัวจงอ้ายสัวแปลว่าทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลอะไรจงอ้ายจงอ้ายแปลว่า จงตัวนี้แปลว่าหนักแน่นมั่นหนักแน่นหนักหน่วงอะไรเงี้ยอ้ายก็คือรักใช่ไหมครับรักอย่างมากมายรักอย่างเหลือล้นเนี่ยโอเคพระองค์เนี่ยผู้ทรงความเมตตาเนี่ยได้รับแล้วได้รับอะไรแล้วได้รับโอเคได้รับคำขยายมันอยู่ข้างหลังสุดหลังจากเตอะเห็นไหมพอมีเตอะปุ๊บเนี่ยคำข้างหลังเนี่ยมันคือคำนามเมื่อกี้คือคำอธิบายคำคุณศัพท์ทั้งหมดเลยอธิบายคำนามตัวนี้เจ้อเว่เจ้อเว่เจ้อแปลว่านี้เว่แปลว่าคนแปลว่าท่านพูดแบบสุภาพใช่ไหมครับเจ้อเว่เจ้อเว่ท่านนี้อะไรท่านนี้ผูเหริน คำว่าผูเหรินเนี่ยแปลว่าผู้รับใช้ ผูเหรินผู้รับใช้โอเคเพื่อนเปิ้ลสวัสดีครับเมื่อเช้าไปฟังเพื่อนเปิ้ลในรายการเนี่ยตอนเย็นเพื่อนเปิ้ลมาทักทายขอบคุณครับ เจิ้งฝูเหม่เจิ้งฝูเหม่เจีย晚上好平安从台东ใช่ไหม โอเค เรามาดูต่อนะครับแล้วก็ใส่ชื่อของผู้ที่เราจะช่วยสวดภาวนาขับไล่ผีให้กับเขาหมิงจื่อแปลว่าชื่อหมิงจื่อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยบทนี้ก็คือขออาศัย ความเมตตาของพระองค์เนี่ยที่พระองค์ได้รับเอาผู้รับใช้ที่รักของพระองค์ผู้นี้เนี่ยความหมายจะเป็นประมาณนี้โอเคต่อไปไว้ในความดูแลแห่งปีชาญาณของพระองค์ โอเคภาษาไทยนี่พ่อเอามาแปลเองนะครับภาษาอาจจะพอไม่แน่ใจว่าจะ คนแค่ใครมีคำแปลที่เพราะกว่านี้ก็พิมพ์มาให้พ่อได้นะครับโอเคแต่ว่าพ่อแปลโอเคตามความเข้าใจแล้วก็ที่น่าจะเป็นแบบนี้ไว้ในอย่างเงี้ยมันคืออีตัวนี้ก็ขึ้นแปลว่าขึ้นอยู่กับแปลว่าอาศัยกับแปลว่าไว้ในอย่างเงี้ยไว้ในอะไร โอเคพระองค์ได้รับเอาผู้รับใช้ผู้นี้ไว้ในอะไรอีหนีเตอะ หนีเตอะแปลว่าของพระองค์อะไรของพระองค์หนีเตอะช่างจื้อ ช่างจื้อคำว่าจื้อตัวนี้แปลว่าปีชาแปลว่า ความเฉลียวฉลาดเนี่ยชื่อห้วยโอเคช่างจื้อก็คือไว้ในปรีชาญาณของพระองค์เนี่ยแล้วก็เจ้ากู้ตัวนี้แปลว่าดูแล อาศัยปรีชาญาณของพระองค์เนี่ยได้ดูแลเขาทาตัวนี้แปลว่าเขา จะเห็นว่ามีทาสองตัวสองตัวนี้อ่านว่าทาเหมือนกันแต่ว่าแยกเหมือนภาษาอังกฤษเลยทาตัวนี้แปลว่าเขาผู้ชาย ตัวนี้เป็นเหรินตัวประกอบแล้วก็ทาตัวหลังเนี่ยจะแปลว่าเขาผู้หญิงสังเกตจากตัวนี้มีตัวนี้ประกอบตัวห女แปลว่าผู้หญิงโอเคไว้ในความดูแลของพระองค์ ต่อไปแล้วก็ขอพระองค์ให้ทำอะไรเนี่ยปกป้องเขา ในพระนามของพระบุตรปกป้องใช้คำว่าโฉฮู่ ตัวนี้โฉฮู่แปลว่าปกป้องคุ้มครองโฉฮู่ เหมือนคำว่าฮู่ชื่อที่แปลว่าพยาบาลใช่ไหมครับช่วงนี้ก็พยาบาลหมอก็ทำงานหนักเนี่ยคำว่าฮู่ตัวนี้แปลว่า รักษาอะไรอย่างเงี้ยโฉฮู่ก็คือปกป้องคุ้มครองคำว่าโฉตัวนี้ยังรวมกับโฉเว่ที่แปลว่ายามได้ด้วยเหมือนกันก็คือยามก็ทำหน้าที่ปกป้องรักษาคุ้มครองเหมือนกันใช่ไหมครับโอเคฮู่จะออกแนวรักษาหมายว่าใช้ทั้งปกป้องแล้วก็ทั้งรักษาเลยก็คือโฉฮู่โฉฮู่ทาทาก็มีทั้งชายทั้งหญิงเหมือนกันไว้ในโอเคใจ ก็คือไว้ในใจเนี่ยในหนีก็คือพระองค์ใช่ไหมเชิงจือก็คือพระบุตรของพระองค์หนีเชิงจือบางครั้งเขาอาจจะไม่เขียนเปิด เพื่อที่จะบอกความเป็นเจ้าของเขาอาจจะละไว้หาความที่เข้าใจก็ได้ก็เป็นหนีเชิงจือก็คือพระบุตรของพระองค์เชิงแปลว่าศักดิ์สิทธิ์จือแปลว่าลูกใช่ไหมลูกศักดิ์สิทธิ์หมายถึงพระบุตรพระบุตรของพระองค์สัวทั้งหมดทั้งมวลสัวทั้งหมดทั้งมวลฉางซื่อทา ทั้งหมดทั้งมวลที่ ประทานให้กับเขาประทานอะไรให้กับเขาโอเคตอนที่พ่อแปลภาษาไทยตอนนี้พ่อยังคิด ไม่ออกว่าทำไมต้องใส่จื้อโหย แต่ว่าตอนนี้คำว่าจื้อโหยตัวนี้แปลว่าอิสระภาพ จื้อโหยทำแบบอิสระไม่มีใครบังคับ มนุษย์พระเจ้าสร้างมนุษย์มาให้มีอิสรภาพใช่ไหมครับอยากทำอะไรก็ทำได้เลือกที่จะรักพระองค์หรือเลือกที่จะไม่รักพระองค์ก็ได้ พระองค์ไม่อยากบังคับให้ใครมารักพระองค์ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยพอมาคิดแล้วอ๋อ เวลาที่คนถูกผีปีศาจสิงเนี่ยเขาไม่มีอิสรภาพในการตัดสินใจเขากำลังถูกครอบงำจากจิตชั่วร้ายเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีอิสรภาพตรงนี้เขาก็เลยพูดกล่าวมาเกริ่นถึงอิสรภาพที่ได้ประทานไว้ให้กับเขาโอเคต่อไป และยังไงอีกข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าขอวอนขอพระองค์ถึงเมื่อกี้เราเกริ่นมาถึงพระเจ้าของเราใช่ไหมครับแล้วก็ เราจะมาขอ อะไรละตอนนี้เดี๋ยวเราจะขออะไรเพื่อพี่น้องคนเนี้ยที่กำลังถูกปีศาจสิงเนี่ย FC จากไทยขอบคุณครับเพื่อนเปิ้ล <laughs> โอเคเฉียวจื้อผิงอันโอเค ช่างข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าวอนขอพระองค์เรียกข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าใช้คำว่าช่างจูเมื่อกี้พระเจ้าข้าใช้คำว่าเทียนจูโอเคแต่ว่าถ้าเป็นโอ้ลอดอย่างเงี้ยใช้คำว่าช่างจูตัวนี้แล้วก็วอเมินวอเมินว่าพวกเราทำอะไรเขินเฉียวเขินเฉียวแปลว่าวอนขอเขินเฉียววอนขอใครวอนขอหนีหนีแปลว่าพระองค์โอเคพวกเราวอนขอพระองค์โอเคต่อไป ยากไหมเพื่อนๆน้องอ้อยมาแล้วชื่อฟังชูหวานช่างหาวเพื่อนๆยากไหมภาษาจีนมีตรงไหน มาอยากจะให้ทวนอีกครั้งหนึ่งบอกได้นะครับโอเคต่อไปนอกวอนขอพระองค์ให้ทำอะไรอย่าให้ผีปีศาจเข้าครอบงำเขา เนี่ยแหละพ่อมาเจอประโยคนี้พ่อเลยนึกออกเลยว่าคำว่าจื้อโหยก่อนหน้าเนี้ยมันเวลาถูกปีศาจสิงถูกผี จิตร้ายเข้าครอบครองมนุษย์ไม่มีอิสรภาพแม้แต่ร่างกายยังไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้เลยเพราะว่าถูกปีศาจเข้าครอบงำหมดแล้วใช่ไหมครับเขาไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนคนปกติได้โอเคอย่าให้ผีปีศาจก็ฉือเฉียหมอฉือก็คือให้ใช่ไหมอาศัยอะไรอาศัยเฉียหมอ อ๋อ ฉือเฉียหมอปุใจ อย่าให้ เฉียหมอก็คือผีปีศาจ ปุใจใจปูปูแปลว่าไม่ใจแปลว่าอีกครั้งโอเค แล้วก็คงจื่อเราต้องอาจจะต้องดูเป็นคำๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารวมเป็นภาษาไทยทีหนึ่งว่าควรจะแปลเพราะๆว่าไงโอเค อีกครั้งอย่าให้อะไรอีกครั้ง คงจื่อคงจื่อตัวนี้แปลว่าควบคุมครอบงำโอเคคงจื่อควบคุมครอบงำครอบงำเขาโอเคตรงนี้พ่อก็เลยแปลว่าอย่าให้ผีปีศาจเนี่ยเข้าครอบงำเขา โอเค ต่อไป ขอโปรดให้ความดีและสันติของพระจิตเข้ามาประทับในตัวเขาทีนี้พูดถึงพระจิตและขอพระจิตช่วยเหลือให้ความดีของพระจิตแล้วก็ สันติเข้ามาประทับพูดว่ายังไงภาษาจีนลองค่อยๆแปลด้วยกันโอเคฉิงฉิงแปลว่าขอโปรดได้โปรด please ใช่ไหมตัวนี้ฉิงได้โปรด หนีฉือ ขอพระองค์เนี่ยได้โปรดพระองค์ทำอะไรฉือใช้เชิงเฉินใช้หรือว่าให้เชิงเฉินเชิงเฉินแปลว่าพระจิต จิตศักดิ์สิทธิ์คือพระจิตโอเคพระจิตเตอะอะไรพระจิตเตอะของพระจิตอะไรของพระจิตเชิงเฉินแปลว่าพระจิตแล้วก็ตามด้วยเตอะแปลว่าของพระจิตอะไรของพระจิตโอเคเขาจะพูดถึงสองคำเหลียงชั่นเหลียงชั่นแปลว่าความดีงาม เหลียงชั่นแปลว่าความดีงามนะแล้วก็อีกอันหนึ่งคำว่าผิงอันแปลว่าสันติผิงอันแล้วก็ตัวนี้เป็นคำเชื่อมคำว่าจีจีแปลว่าและแล้วก่อนหน้านี้เราเรียนคำว่าเหอหรือว่าอ่านว่าฮั่นใช่ไหมครับที่แปลว่าและตอนนี้เราใช้คำว่าจีจีก็แปลว่าและเหมือนกันโอเคจิ้นรู่คำว่าจิ้นรู่แปลว่าเข้ามาใน จิ้นรู่แปลว่าเข้ามาในเข้ามาในทาเข้ามาในเขา เข้ามาในเขาไม่พอจึงเติมสุดท้ายระบุไปว่าเข้าไปข้างในจริงๆคือเน่ตัวนี้อ่านว่าเน่เข้าไปข้างในจริงๆโอเคเข้าไปข้างในเขาจริงๆเนี่ย โอเค请你使神圣的良善及平安进入他内โอเค ต่อไปเพื่อว่า ขอให้พระเจ้าพระจิตเข้าไปในตัวเขาเพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่ต้องหวาดกลัวจิตร้ายใดๆอีกโอเค อินเอ๋ออินเอ๋อเพื่อว่า ปูใจจะได้ไม่ต้องอะไรอีกเนี่ยปูใจจะได้ไม่ต้องอะไรอีก恐怕อ่ะ惧怕惧怕แปลว่าหวาดกลัว惧怕หวาดกลัวเฉียเออโอเคเมื่อกี้เราเจอคำว่าเฉียหมัวโอเคเราเจอคำอีกคำหนึ่งคำว่าเฉียเออเฉียหมูกับเฉียเออสองคำนี้พ่อเข้าใจว่าเฉียหมูจะเป็นผีปีศาจที่เหมือนเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าเฉียเออจะเป็นจิตชั่วร้ายอาจจะไม่ได้มาเป็นตัวเป็นตนแต่เป็นจิตชั่วโอเคนี่คือเฉียเออโอเคขอพระจิตเข้ามาประทับในตัวเขาจะได้ไม่ต้องหวาดกลัวจิตร้ายใดๆอีกต่อไป โอเคเพราะอะไรเพราะว่ามีพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสถิตอยู่กับข้าพเจ้าโอเคอินเวเพราะใช้คำว่าอินเว 主耶稣基督โอเค主พระเจ้าเยซูชื่อเยซู基督พระคริสต์โอเคเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้า โอเค主耶稣基督与แปลว่า กับ แปลว่าภาษาอังกฤษ with ใช่ไหมครับอยู่กับอย่างเงี้ยปกติจะใช้กับ与同在เนี่ยมาสถิตอยู่กับเนี่ย同在แต่ว่าสถิตอยู่กับใครสถิตอยู่กับ我们โอเคการวางตรงนี้มันจะคำนามที่1แล้วก็เติม与กับแล้วก็คำนามที่2แล้วค่อยใส่คำว่าถงใจ โอเค เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปใช้ก็ลองไปปรับใช้ได้นะครับคำว่าอย่างเงี้ยพระเจ้ากับพวกเราอยู่ด้วยกันภาษาจีนจะพูดอย่างนี้พระเจ้ากับพวกเราอยู่ด้วยกันโอเค ต่อไป ประโยคสุดท้ายตอนจบเวลาสวดตามสไตล์ของอักเนสเฉิงอักเนสเฉิงหวันช่างหาวผิงอานโอเคสไตล์คาทอลิกเราก็คือเวลาจบบทสวดเนี่ยเราจะในนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิตโอเคทีเนี้ยในคำภาษาจีนเนี่ยเขาพิมพ์เอาไว้เขาไม่ได้เขาใช้เป็นสรรพนามหมดเลยเขาไม่ได้บอกพระบิดาพูดพระจิตพ่อกลัวว่าจะไม่เข้าใจก็เลยเขียนเป็นละเอียดเลยพระบิดาและพระบุตรและพระจิต แต่ภาษาจีนใช้คำว่าทาโอเคเหอและใช่ไหมครับทาแปลว่าพระองค์และเหอและหนี โอเคพระองค์และพระองค์ <laughs> โอเคพระองค์และพระองค์จีเชิงเฉินโอเคและพระจิตโอเคก็คือพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหยงเชิงหยงว่างหยงเชิงหยงว่างนี่เป็นคำที่ใช้ตลอดเลยแปลว่าตลอดนิรันดรหยงเชิงแปลว่าชีวิตนิรันดรหยงว่างโอเคหยงเชิงว่างเนี่ยตลอดกาลนิรันดรอาเมนโอเค วันนี้บทสวดบทขับไล่ผีจบแล้วเดี๋ยวเราลองสวดด้วยกันสักหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ถือว่าสวดบทนี้จบด้วยกันเลยนะครับในช่วงที่เราในพระคัมภีร์เนี่ยเวลาที่คนป่วยไข้เนี่ย ก็อาจจะมองว่าโอเคเขามีถูกผีปีศาจสิงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคแล้วก็ หลายๆโรคเนี่ย เราป่วยกายเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบางทีใจของเราจิตของเราอาจ จะป่วยด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลออกมาทางร่างกายเพราะฉะนั้นโอเคเราก็สามารถที่จะขอพระเจ้าได้โปรดขับไล่จิตชั่วร้ายออกจากชีวิตของเราด้วยนะครับเราลองสวดบทนี้จบด้วยกันนะครับขอพระเจ้าได้โปรด ขับไล่จิตชั่วร้ายที่จะทำให้ชีวิตของเราเดินไปในทางที่หลงผิดต่างๆเราขอพระองค์ได้โปรดขจัดจิตชั่วร้ายเหล่านี้ออกไปจากชีวิตเราด้วย我们人在生病的时候有一些可能就是里面的身体也会影响到外面这样，所以我们也祈求天主帮我们洁净我们的心，然后就是慢慢的把这些邪恶赶走。โอเคพวกเราสวดขอบคุณพระด้วยกันผ่านทางบทนี้นะครับ因父及子及圣神之名อาเมนโอเคดูพินอินข้างล่างก็ได้นะครับ天主普世人类的造主和救主，你仁慈的接受了你所钟爱的这位仆人。
以你的上主治照顾他，守护他，在你圣子所赏给他的自由中。上主，我们恳求你，使邪魔不再控制他。请你使圣神的良善及平安进入他内，因而不再惧怕邪恶，因为主耶稣基督与我们同在，他和你及圣神永生永望。阿门。ขออวยพรพี่น้องนะครับ神父给大家降福。愿主与你们同在，也与你的心灵同在。愿全能的天主、圣父、圣子、圣神降福你们。大家平安，晚上晚啊，祝大家睡好梦，拜拜。